ด้วยบารมีเป็นที่กล่าวขานเกจิอาจารย์ลือลั่นก้องน้ำเรืองรุ่ง หลวงพ่อกำจัด แห่งวัดป่าสักเฟื่องฟุ้ง
สมใจเหนือใครในโลก สมหวังมีโชค
ปณิธานสืบสานหมายมุ่ง
กราบหลวงพ่อสำเร็จงานเจดีย์งามวัดป่าสัก
บำรุงพระศาสนา
ก็งามรู้จักระเบียบด้วยเมตตา
ดุจร่มโพใหญ่แผ่ไปทั่วทิศ
เข้มขลังลือชาหลวงพ่อกำจัด ก็ยินดีต้อนรับศรัทธาสาธุชนที่เดินทางเข้าสู่สถานลานบุญของวัดป่าสักในวันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ใกล้จะถึงวันสงกรานต์ประเพณี
นำทางชีวิต แก่ศิษย์ทุกคนทั่ว หน้า เดือดร้อนทุกข์ใจ
ไทยของเราซึ่งปีนี้ก็
ยามใด ศิษย์ได้พึ่งพา
คิดว่าน่าจะเป็นปีแรกหลังจากมีโควิด
สงเคราะห์โยมญาติศรัทธา
สิบเก้า ที่ได้เปิดสวัสดีครับ
กำจัด ปัญหาคลี่คลาย
ก็วันนี้ พี่น้องสาธุชนคนใจบุญวันนี้เรามาที่วัดป่าสักกันนะครับตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทซึ่ง
ลอดตะกรุดยา
ข้างหลังผมที่ท่านได้เห็นอยู่นี่คือเป็นสรีระสังขารของเกจิชื่อดังของจังหวัดชัยนาทและก็ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับคือหลวงพ่อกำจัดสุจิตโต อดีตเจ้าวาดวัดป่าสักนะครับท่านมรณะเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ก็วันนี้ท่านใดที่ หยุดในช่วงวันสงกรานต์อย่าลืมแวะมาเพื่อกราบสักการะและก็ทำบุญเพื่อสร้างวิหารให้กับหลวงพ่อได้อยู่ใหม่นะครับเพราะตรงนี้เป็นศาลาการประเรียนนะครับก็เชื้อเชิญทุกท่านที่มาวันหยุดพักผ่อนยาวในช่วงวันมหาสงกรานต์ อยู่ที่จะเดินทางไปทางทิศเหนือก็สามารถแวะได้ง่ายๆนะครับมาเดินทางมาสายเอเชียถึงแยก อำเภอมโนรมก็เลี้ยวซ้ายตามไฟแดงเข้ามานะครับก็ สิ่งที่วัดป่าสักมีให้ท่านได้เข้ามาสักการะบูชาที่ติดใน Unseen Amazing Thailand ของการท่องเที่ยวประเทศไทยก็คือตะกรุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับใครที่ยังไม่เคยลอดตะกรุดยักษ์และยังไม่เคยเห็นตะกรุดแบบคล้องคอแต่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นมีลักษณะเป็นเช่นไรให้ทุกท่านเข้ามาที่วัดป่าสักตำบลหางน้ำสาครได้นะครับซึ่ง หลายท่านหลายคนมาแล้วติดอกติดใจนะมาลอดเพื่อเป็นสิริมงคลลอดเพื่อแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็วัตถุมงคลของหลวงพ่อกำจัดก็มีที่ท่านหลวงพ่อเสกก็มียังมีเหลืออยู่นะครับแต่ถ้าท่านมาช้าช่วงสงกรานต์อาจจะมีคนมาเยอะอาจจะหมดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเดินทางไปทางทิศเหนือ นะหรือจะไป จังหวัดที่เลยชัยนาทไปก็คือนครสวรรค์นะครับแวะชัยนาทเพื่อเที่ยว เก้าแห่งเก้าที่ของจังหวัดชัยนาทหนึ่งในนั้นก็คือวัดป่าสักนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะแวะกันนะครับช่วงมหาสงกรานต์ใครที่จะแวะทำบุญร่วมสร้างวิหารหลวงพ่อกำจัดก็เชื้อเชิญได้ที่วัดป่าสักตำบลหนองน้ำสาครอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับครับครับและนี่ก็คือเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกำจัดสุจิตโต พระครูสุจิตตสังวรคุณนะครับที่เราหล่อ นี่จะนำมาไว้ให้ทุกท่านได้มาส่งน้ำในวันมหาสงกรานต์ ซึ่งวัดป่าสักจะจัดในวันที่สิบห้านะครับเริ่มเที่ยงเป็นต้นไป หรือท่านใดที่มาก่อนมีโอกาสเข้ามาแล้วก็ให้ส่งได้เลยนะครับแต่ว่าพิธีเราจะเริ่มนู่นวันที่สิบห้าเวลาเที่ยงเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวหลังจากเสร็จตรงนี้เราจะพาทุกท่านไปชม ตะกรุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อให้ทุกท่านได้ชมความ อลังการของตะกรุดยักษ์ ซึ่ง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้บรรจุใน Amazing ของ Thailand ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่วิหารของตะกรุดยักษ์กันเลยครับเชิญครับ อันนี้คือด้านหน้าที่จะเข้าไปด้านในคือเป็นตะกรุดใหญ่นะครับตรงนี้เป็นด้านหน้าของวิหารตะกรุดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมด้านใน นะครับตอนนี้บรรยากาศภายข้างหน้านี่ครับมีท้าวเวสสุวรรณ ที่ปกปักรักษาวิหารตะกรุดใหญ่อยู่ด้านหน้าทั้งสองตนนี่คือด้านนี้ด้านขวามือของผมนี่ก็สีแดงด้านซ้ายมือของผมนี่ก็เป็นสีเขียวนะครับใครที่จะมาก่อนจะเข้าไปจะกราบท้าวเวสสุวรรณนะฮะเรามีธูปเทียนให้กราบไหว้ขอโชคขอลาภหรือขอพรท้าวเวสสุวรรณได้นะครับ ก็ ช่วงนี้ เราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับเชิญครับ ถ้าเราจะเข้าไปข้างในทางวัดเราก็มีการ มาตรการในเรื่องของโควิดนะครับก่อนจะเข้าไปก็มีการวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลด้วยนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีดอกไม้พร้อมด้วยพวงมาลัยนะครับไม่มีธูปเทียนเพราะด้านในเราไม่ได้ให้จุดธูปเทียนนะครับเดี๋ยวไปข้างในกันเลยครับ ครับนี่คือบริเวณภายใน ของวิหารตะกรุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งรอบๆข้างนี้ประกอบไปด้วยพระแก้วมรกตสีสันตามกำลังวัน นะฮะตามกำลังวันทั้งเจ็ดวันเลยนะครับเข้ามาแล้วก็จะมี ให้ท่านได้สักการะตามนี้เลยแล้วก็เบื้องหน้าเราก็จะมี พระแก้วมรกตเป็นชั้นๆทรงเครื่องจักรพรรดิสามฤดูแล้วก็ที่มองเห็นอยู่ ขวางทางเราอยู่ตรงบนหัวศีรษะของท่านนี้ก็คือ ตะกรุดใหญ่พระกำจัดภัย ซึ่งได้สร้าง ไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลวงพ่อได้จัดสร้างหล่อโดยทองเหลืองทั้งแท่งเลย นะครับซึ่ง ทองเหลืองนี้ก็มีน้ำหนักกว่าสี่ตันนะเนี่ยไม่ใช่เบาๆนะครับแล้วก็ลอดมา พ้นจากตะกรุดก็ นี่เลยครับเป็น พระแก้วมรกตทรงเครื่องจักรพรรดิสามฤดูเลย นะครับใครมาก็ต้องมากราบนำดอกไม้มาวางสักการะ ซึ่งมีคาถา สวดก็คือเป็น คาถาสวดมหาจักรพรรดินะครับ นี่คือ ครับส่วนด้านข้างซ้ายมือของเรานี้ทุกท่าน ไปที่ไหนอาจจะยังไม่เคยพบ หรือยังไม่เคยเห็นท้าวเวสสุวรรณ ที่มีชื่อว่าท้าวอลวกะยักษ์ซึ่งจะเป็น บริวารของท้าวเวสสุวรรณอีกทีหนึ่งซึ่งได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณให้มีผู้เป็นผู้มีฤทธิ์มากเนี่ยประจำอยู่ทางนี้เพื่อพิทักษ์พระแก้วมรกตอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็รอในวัดปราสาทเช่นกัน นะทำจากโลหะนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นท้าวอลวกะยักษ์เขาบอกว่ามีฤทธิ์มากจริงๆองค์นี้นะครับ อันนี้คือขวามือของเรา ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะเป็นเอกลักษณ์ของวัดป่าสักซึ่งหลายแห่งหลายที่จะเป็นอิริยาบถแบบยืนของวัดป่าสักเราจะทำแบบนั่งเพราะว่าถ้ายืนนี่ก็จะสูงและจะชน เพดานฝ้านะครับเราก็ หลวงพ่อให้ทำแบบนั่งนะครับองค์นี้ก็ ไม่เหมือนใครเช่นกันมีในตาสีแดงก่ำเป็นบ่งบอกถึงผู้มีฤทธิ์เยอะเหมือนกัน ใครที่มาขอพรส่วนใหญ่จะประสบผลสำเร็จนะครับ มากันได้นะครับซึ่งเป็นองค์พิทักษ์ พระแก้วมรกตด้าน ขวามือของเรานะครับหรือด้านซ้ายมือของพระพุทธรูปนี่เอง
ว่าอะไรครับ
ครับตอนนี้เราก็จะพาทุกท่านมาดูตรงบริเวณทางขึ้นลอดตะกรุดใหญ่กันลอดตะกรุดยักษ์กัน ซึ่งคาถาการลอดนี่ก็จะอยู่ข้างบันไดด้านขวามือของเรานะครับ ด้านนี้นะครับให้ทุกท่าน ตั้งนะโมพร้อมกันพุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานังนะโมอสังวิสุโลปุสะภุพะมะหะอุติปิโสมหัตถนะนิพพยะนี่คือคาถาที่จะลอดตะกรุดนะครับเมื่อว่าคาถาเสร็จแล้วเราก็ขึ้นทางด้านนี้เลยซึ่งบันไดด้านด้านนี้นะจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ขึ้นได้เฉพาะผู้ชาย ที่มีความแข็งแรงนิดนึงถ้าอายุเยอะพุงใหญ่น้ำหนักเกินเราก็ไม่อยากให้ทุกท่านได้เข้าไปแล้วมันติดหรืออึดอัดนะฮะหรือผู้ที่มีกลางขาค่อนข้างไม่ไม่แข็งแรงก็ อย่าขึ้นไปเด็ดขาดก็ขึ้นไปเพื่อที่จะ เข้าไปในอุโมงค์นี้ก็ความกว้างของตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซน นะครับ ที่ลอดเราก็จะใช้ มือเหมือนคลานนะครับคลานลอด เข้าไปทางด้านนี้ไปทะลุ บันไดทางด้านทิศตะวันออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับการลอดก็จะประมาณนี้ถ้าผู้คนถือคนไหนที่ สูงใหญ่ อายุ มากหรือน้ำหนักเกิน แปดสิบเก้าสิบก็อาจจะติดขัดนิดนึง เพราะว่าพอลอดออกมาทางตรงนี้แล้วจะมีความ เหนื่อยพอสมควร <laughs> ก็ มาถึงตรงนี้ก็เหมือนกับ ปลดปล่อย ทุกโศกโรคภัย เอาไว้ที่ตะกรุดยังไงอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ มือก็จับตามนี้ เพื่อที่จะตั้งตัวของเรานะวันปีใหม่ของไทย นะครับ รุ่นปู่ย่าตายายเราก็ประเพณี มาตั้งแต่เดิมเป็นวันครอบครัวพาครอบครัวมาเที่ยว
นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจุดสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดป่าสัก มีด้วยกันหลายจุดนะครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็เรียนเชิญ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ
ครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาสถานอีกสถานที่หนึ่งนะครับของวัดป่าสักซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันกับวิหารพระจักร
บูชาพระรัตนตรัยเป็นลำดับ แรกนะครับ จะอยู่ตรง ศาลาสูงไทยนะครับ
ซึ่งพลาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือ
อยู่บริเวณเกาะกลางเข้ามานั่งก็จะมองเห็นนะครับ
เจดีย์สีทองซึ่งบรรจุพระธาตุและบรรจุวัตถุ
ที่เป็น ตรงนี้เรียกว่าพ่อมุนีนะครับ
มงคลไว้เต็มข้างบนเลยนะวันนี้เราจะพาไปกราบสักการะและก็
ที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ห่มเสาค้ำฟ้านะจะเป็นยังไงเชิญทุกท่านเข้าด้านในเลยครับ
มีอายุ เป็นพันปีนะครับผม ครับจากหลวงพ่อมุนีนะครับก็เรียนเชิญเข้ามา
ครับด้านในนี้ก็
สรีระสังขารีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อกำจัดสุจิตโตนะครับ
จะม หลวงพ่อเก้าแสน ซึ่ง
ก็เชิญรับประกาศท่านได้เลยนะครับผม
เป็น หลวงพ่อที่
บริเวณภายใน
ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ ก็องค์นี้ก็ เป็นพระพุทธรูปออกไปในแนวของทางเหนือเชียงแสนนะครับที่ตั้งมาหลวงพ่อเก้าแสนเพราะว่า เมื่อครั้ง มาประดิษฐานใหม่ๆมีญาติโยมมาขอพรแล้วก็ถูกหวย แล้วก็นำเงินมาถวาย หลายแสนบาท หลวงพ่อก็เลยตั้งชื่อ เก้าแสน นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล เพราะว่าคำว่าเลขเก้า แล้วก็นำเงินมาถวายหลายแสนมันจะได้เป็นสิริมงคลชื่อเป็นมงคลเก้าแสนเก้ามั่งเก้ามีเก้าไปเป็นเศรษฐี นะครับใครที่มาในเจดีย์สีทองนี้แล้วต้องเข้ามากราบสักการะหลวงพ่อเก้าแสนวันนี้ผมจะมากราบสักการะหลวงพ่อเก้าแสนและก็ห่มเสาค้ำฟ้า ซึ่งอยู่ด้านนี้นะครับนี่เสาตรงกลางนี้เป็นเสาที่ ค้ำไว้สิ่งต่างของเจดีย์สีทองนี้ มีความมั่นคงแข็งแรงถาวร แน่นอนเพราะว่าข้างบนเนี่ยโอ้โหสูงหลายเมตรแล้วก็ข้างบนนี้มีทั้งพระพุทธรูปมีทั้ง เหรียญหลวงพ่อจะเก็บไว้มากมายนะครับก็ ให้ทุกท่านมาห่มตรงนี้เพื่อเป็นสิริมงคลเพราะแค่เราเดินลอดนี่ก็เป็นบุญเป็นบารมีแล้วเพราะเราได้ลอดใต้วัตถุมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับและก็พระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพระธาตุนั้นหลวงพ่อได้นำมาจากประเทศลาว นะครับจากสมเด็จสังฆราช สัญลักษณ์ของพระแดงก็เป็นสีทองเป็นของมีค่าเราจะได้มีอานิสงส์ ห่มผ้าแล้วมีความสวยสดงดงามเหมือนกับผ้าแพร นะมี ความสวยในเรื่องของ เสื้อผ้าอาภรณ์สวมใส่ ดุจนางฟ้านางสวรรค์นะครับส่วนเสาฟ้านี่มีความมั่นคงแข็งแรงเรื่องครอบครัวความรักการงาน อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเรื่องความแข็งแรงมั่นคงนี้ต้องยกให้เสา กลางนี้นะครับหรือ เรียกว่าเสาหลักเลยถ้าเป็น ในจังหวัดก็จะเรียกว่าเสาหลักเมืองแต่ในวัดเราก็จะเรียกว่าเสาค้ำฟ้านะครับ เสาค้ำฟ้ากันนะครับ เสาค้ำฟ้าตรงนี้ก็มีความ มั่นคงแข็งแรง ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีหน้าที่การงานมั่นคง นะครับขอให้มี ความแข็งแรงในเรื่องการเงินการทองร่ำรวยร่ำรวย สาธุ ครับที่ เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ข้างหน้าผมนี้คือ พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของวัดป่าสักอีกที่หนึ่งซึ่งจะอยู่ด้านทิศเหนือของวิหารอีกที่หนึ่งนะครับก็ติดติดกันนะครับถ้าท่านออกจากวิหารแล้วก็เดินออกประตูข้างซ้ายข้างขวาสามารถเดินขึ้นมาทิศเหนือก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์นี้ที่ทำจากเนื้อสำริดทั้งองค์เลยซึ่งชื่อว่าหลวงพ่อสำริดผลนะครับเป็นชื่อเป็นมงคลใครที่มาขอ ส่วนใหญ่จะสำเร็จผลตามชื่อท่านเลยตามชื่อของที่ท่านตั้งไว้เลยนะหลวงพ่อท่านเมตตาตั้งชื่อนี้ไว้ นะเพราะว่ามีคนมาขอพรอยากจะให้สำเร็จก็หลวงพ่อก็เลยเห็นว่าเนื้อ ของพระพุทธรูปคือสำเร็จอยู่แล้ว แปลงเป็นสำเร็จผลเลย ให้มาขอแล้วมีความสำเร็จผล สำเร็จก็คือสำเร็จ พอมีคนมาขอรถหายไปสองปี แล้วก็บริหารขอให้เจอรถขอให้ได้รถคืน นะครับเนี่ยหลวงพ่อสำริดท่าน เข้มแข็งมากแล้วก็ทำให้คนที่มาขอเนี่ยสำเร็จผลแล้วได้รถคืนนะครับหายไปสองปีสามารถเอาคืนได้ก็เป็นที่ขึ้นชื่อมาตั้งแต่บัดนั้น ก็ใครที่มาแล้วก็อย่าลืมแวะมาขอพรขอให้ยศเลื่อนขอให้ขายที่ขายตึกขายคอนโดหรือแม้แต่ของหายอยากได้คืน หรือจะขอให้เจ้านายขึ้นเงินดูเงินเดือนให้ก็ลองอธิษฐานนะครับหรือช่วงนี้เมษาพวกที่วัยรุ่นน้องๆอยากจะให้พ้นจากการถูกใบแดงก็ลองมาขอดูนะครับครับผมสถานีนี้ดูนะครับ